สวัสดีค่ะ พบกับหมอทิพย์ปณิชาในช่อง YouTube ของเราอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่หมอมาอัดคลิป ประจำปีเกิดผู้ที่เกิดปีจอนะคะ ปีจอนั้น ธาตุดินชันษาเป็นผีเสื้อผู้หญิงนะคะนะ มิ่งขวัญของคุณอยู่ที่กอบัวหลวง ดังนั้นชะตาชีวิตนะคะ ให้ระวังข้าราชการผู้ใหญ่จะให้โทษนะคะเพื่อนๆคะนะ เวลาเราออกบ้านครั้งใดหรือ ทำกิจการค้าขายนะ ปลูก บัวหลวงหรือว่าปลูกดอกบัวไว้ที่หน้าบ้านนะคะนะ มีสระบัวเล็กๆเราก็อธิษฐานจิต ต่อ มิ่งขวัญของเราที่อยู่กอบัวหลวงนั้นหรือนะก่อนออกจากบ้านขอพรสักนิดนึงนะเราจะประสบความสำเร็จนะคะ สำหรับเพื่อนๆนะหากต้องพลัดพรากจากที่อยู่ไปอยู่ในถิ่นต่างแดนอาจจะได้ลาภแต่คุณอาจจะมีตำหนิมักมี บาดแผลบนใบหน้าก็เป็นไปได้นะคะสำหรับเพื่อนๆชาวปีจอนะพระพุธเป็นปากเขาเรียกว่าเจรจาดีมีหลักฐานเป็นที่ชอบใจของคนทั่วไปนะคะส่วนพระศุกร์เป็นใจรักสวยรักงามนะแต่อาจจะโกรธง่ายสักนิดนึงแต่ความโกรธนั้นไม่คิดอาฆาตพยาบาทใครทั้งสิ้นพระจันทร์เป็นที่นั่ง บางทีอาจจะ มักจะกังวลในเรื่องของที่อยู่นะคะพระฤหัสพระเสาร์เป็นมือฝีมือดีฉลาดในการช่างพระอาทิตย์พระอังคารเป็นเท้านะมักชอบเดินทางท่องเที่ยวนะคะวันนี้แม่หมอมีภาพของนางสุรัสวดีเทพีแห่ง ศิลปะการแสดงและการละครนะคะนะตามตำนานเทพนั้นพระสุรัสวดีนั้นคือ พระชายาของพระพรหมมหาเทพผู้มีเมตตานะคะเพื่อนๆคะนะวันนี้แม่หมอ มาสับพลังงานหน้าไพ่ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ให้แก่เพื่อนๆชาวปีจอนะคะนะแม่หมอขอสับพลังงานหน้าไพ่นะคะสิ่งใดที่ไม่ดีต่อใจถือว่าฟังสนุกสนุกจากแม่หมอนะคะนะเป็นการเปิดพลังงานหน้าไพ่โดยรวมนะคะเพื่อนๆคะ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะมาถึง คลิปของ ผู้ที่เกิดปีจอนะคะในเรื่องสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์แม่หมอขอดูบุคลิกลักษณะของเพื่อนๆชาวปีจอนะคะ และสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นะผลมีตั้งแต่ที่เพื่อนๆเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ 3-6 เดือนนะคะนะ สถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นฝั่งเขาหรือฝั่งเราก็ได้นะเพราะเป็นการเปิดพลังงานหน้าไพ่โดยรวมนะคะสถานการณ์อาจจะสลับข้างกันก็ได้นะ พร้อมด้วยบทสรุปความรักความสัมพันธ์ของ เพื่อนๆชาวปีจอนะคะ ใบแรก ไพ่ของ The Lover เกิดขึ้นนะคะ นะตามด้วย9ไม้เท้า และใบที่2 2ดาบแม่หมอคิดว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆชาวปีจอนะ หากเป็นท่านหญิงช่วงนี้อาจจะมี ความวุ่นวายใจสักนิดหนึ่งไหมนะเราอาจจะมีความรักที่มันมากกว่าหนึ่ง เข้ามาพัวพันกับเราก็เป็นไปได้ทำให้เราคิดมากและวิตกกังวลนะคะเครียดมากๆในช่วงนี้นะ ใบที่4 3เหรียญค่ะเพื่อนๆคะ และใบสุดท้าย10ถ้วย แม่หมอต้องบอกว่าสถานการณ์ความรักของเพื่อนๆชาวปีจอณขณะนี้นะคะนะคุณเองได้ไพ่ของ2ดาบนะสถานการณ์ที่มันเหมือน คนสับสนมืดแปดด้านนะและกำลังรอการตัดสินใจว่าจะเลือกปฏิบัติทางใดทางหนึ่งในเรื่องของความรักนะแม่หมอคิดว่า อาจจะมี คนที่เดินเข้าๆออกมาในชีวิตคุณไหมนะคนคนนี้อาจจะกลับเข้ามาทำให้คุณปวดหัวอีกก็เป็นไปได้นะคะนะสถานการณ์ของ เพื่อนๆชาวปีจอณขณะนี้นะหากคุณมีปัญหาในเรื่องความรัก กับคนที่เรารักนะคะหากเป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนคนละต่างจังหวัดหรือต่างประเทศนะหรืออยู่ห่างไกลกันเขาเรียกว่าหากมีปัญหาคุณกับเขาน่าจะมีการบล็อกการสื่อสารโลกโซเชียลนะเขาเรียกว่าคุณต้องยืนอยู่ดังชายผู้นั้นเห็นไหมคะนะผ้าก็พันที่ศีรษะเอาไว้ มองอยู่ด้วยความเศร้าหมองด้วยความเจ็บปวดเหมือนคนที่มีบาดแผลเหมือนคน ทุกข์ทรมานเจ็บป่วยนั่นเองนะคะนะแม่หมอเห็นพลังงาน ของตัวหลักสำคัญคือ The Lover นะเกิดขึ้นใน ช่วงนี้นะคะนะเพื่อนๆที่เกิดปีจอ คุณเองนั้นนะปรับสภาพปรับร่างกายหรือปรับตัวเก่งนะให้ทันยุคทันโลกทันเหตุการณ์อยู่เสมอๆและมีการเจรจาเป็นเลิศนะคะมีวาทศิลป์เป็นคนฉลาดความคิดหลักแหลมแต่ข้อเสียของชาวปีจอนะคุณค่อนข้างเบื่อง่ายค่ะนะไม่ค่อยอยู่กับที่ชอบทำโน่นทำนี่เสมอๆเอาเป็นว่าถ้าหากให้นั่งทำงาน ที่ประจำหรืออยู่ทำงานที่โต๊ะทั้งวันคุณดูเหมือนมันโอ้โหเหนื่อยมากวันนี้นะอยากจะทำนู่นทำนี่นะอยู่ที่บ้าน24ชั่วโมงก็อยู่ไม่ได้หรอกนะอยากจะออกเดินทางไปนู่นไปนี่เพราะคุณเป็นคนชอบเดินทางนะแม่หมอเห็นพลังงานนะคะ ในดวงชะตาของคุณนั้นนะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะแม่หมอต้องบอกได้เลยนะแต่ว่าช่างพูดช่างคุยมีเสน่ห์แล้วก็ มีความสงสัยใคร่รู้และ ชอบดูแลตัวเองนะคะนะสนใจเรื่องตัวเองนะคะมีจินตนาการเพ้อฝันนะ แต่คุณอาจจะอยู่ช่วงที่ ว้าวุ่นใจไหมและตอนนี้รู้สึกเบื่อๆในเรื่องของความรักนะในเรื่องของความรักแม่หมอต้องบอกว่าชาวปีจอนะช่วงนี้คุณเป็นคนที่มีความรักเข้ามาตลอดแหละนะและคุณต้องทำงานที่เหมาะกับการติดต่อสื่อสาร งานที่ใช้จินตนาการก็สามารถทำได้นะคะงานในด้านความสวยความงามคุณก็ สามารถทำได้แต่ปัจจุบันนี้แม่หมอคิดว่านะไพ่ของสองดาบนะพร้อมด้วย10ถ้วยเกิดขึ้น บางคู่บางกรณีชาวปีจอนะคะคุณกำลังมีความยุ่งยากใจและว้าวุ่นใจนะคะและกำลังรอการตัดสินใจนะไพ่ของสองดาบ ต้องใช้เหตุและผลในการตัดสินใจนะคะนะในเรื่องของความรักแม่หมอคิดว่าอาจจะเกิดรักสามเศร้าเข้ามาในชีวิตก็เป็นไปได้นะช่วงนี้นะมีรักเข้ามาทักทายก็เป็นไปได้นะคะเพื่อนๆชาวปีจอนะ แต่หากเป็นท่านชายที่มารับชมรับฟังคลิปนี้นะ คุณเกิดปีจอใช่ไหมชะตาชีวิตของคุณนะคะนะคุณอาจจะมักเจ้าชู้สักนิดหนึ่งไหมเพื่อนๆชาวปีจอแต่ท่านหญิงนะคะคุณ ชอบมีรักเขาเรียกว่า มีรักหลายรักเข้ามาพัวพันพร้อมๆกันน่ะแล้วมันมักเกิดปัญหารักสามเศร้านะทำให้เราลำบากใจที่สุดลำบากใจ ในการที่ต้องเลือกนะคะนะทำนองนั้นเขาเรียกว่าเก่าก็แสนดีใหม่ก็เข้าทีรักพี่เสียดายน้องนะ แม่หมอขอ ดูแนวโน้ม ความสัมพันธ์ในเรื่องความรักของเพื่อนๆชาวปีจอนะคะนะผลนี้มีตั้งแต่ที่เพื่อนๆมารับชมรับฟังคลิปนี้ 3-6 เดือนนะคะเพื่อนๆคะนะ ใบแรก ราชาถือเหรียญตามด้วย The Fool นะแม่หมอต้องบอกเลยเพื่อนๆชาวปีจอคุณเป็นคนที่รักอิสระมากๆนะไม่ชอบให้ใครบังคับบัญชานะคะนะหากมาเป็น คนรักชาวปีจอคุณไปกำหนดกฎเกณฑ์เขานะแม่หมอต้องบอกว่าชาวปีจออยู่ไม่ได้แน่นอนนะเพราะด้วยสถานการณ์ชาวปีจอเป็นคน อารมณ์แปรปรวนค่อนข้างง่ายนะคะ FC ของแม่หมอนะและคุณเบื่อง่ายนั่นเองนะคะ อัศวินถือถ้วย ตามด้วย ไพ่ของ5ดาบ และ ราชินีถือไม้เท้า แม่หมอต้องบอกว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของเพื่อนๆชาวปีจอนะณขณะนี้คุณน่าจะมุ่งมั่นในการทำงานซะมากกว่านะคะนะสถานการณ์ใดๆที่เข้ามาในเรื่องของความรักนะคุณยังไม่ยอมให้ใครมา เขาเรียกว่าบังคับบัญชาหรือมาสั่งมากุมอำนาจคุณแน่นอนคุณอยากจะท่องเที่ยวไปในโลกกว้างและทำงานทำเงินนะคะช่วงนี้คุณอยากจะดูแลตัวเองถ้าเป็นท่านชายก็อยู่แบบหล่อๆหากเป็นท่านหญิงก็เรียกว่าอยู่แบบสวยๆบุคลิกมาดมั่นแต่งตัวดูดีนะคะนะ ภาระปัญหาใดๆที่คุณมีคุณยอมที่จะแบกไว้คนเดียวโดยที่ไม่ปล่อยวางทั้งสิ้นในเรื่องของความรักแม่หมอขอ อ่านพลังงานบทสรุปอีก5ใบนะคะนะเพื่อนๆชาวปีจอจะเจอสถานการณ์ใดนะคะ ใบแรก4ดาบ นะในช่วงนี้ความรักของคุณหากเป็นคนที่มีปัญหามีประเด็นในเรื่องของความรักนะช่วงนี้คุณอาจจะเหมือนนิ่งเงียบไหมนะไม่ยอมติดต่อหรือขาดการติดต่อกันไหมกับคนที่คุณรักนะคะ ไพ่ของอัศวินถือดาบด้วยการที่คุณเป็นคนใจร้อนนะแม่หมอต้องบอกเลยและเป็นคนที่กล้าลุยกล้าตัดสินใจนะมีอะไรอยากเคลียร์อยากจบทันที ตามด้วยไพ่ของ5ถ้วยเขาบอกว่านะ FC ของแม่หมอเพื่อนๆชาวปีจอ หากคุณมีปัญหาในเรื่องความรักถึงขั้นถูกปิดกั้นโลกโซเชียลหรือเลิกรากันนะ คุณยังอาลัยอาวรณ์ความรักครั้งเก่าอยู่คุณยังลืมไม่ได้นั่นเองนะคะนะยังไว้ทุกข์กับความรักครั้งเก่าให้มีความรักใหม่ๆเข้ามาถามว่ามีไหมมีเพราะเพื่อนๆชาวปีจอมีเสน่ห์นะคะนะและเสน่ห์ของคุณอยู่ที่คำพูดของคุณนั่นเองนะคะ ตามด้วยไพ่ของอัศวินถือไม้เท้า นะใบสุดท้าย นะคะ นะเป็นไพ่ของไม้เท้าเกิดขึ้น ดวงชะตาของคุณนั้นนะแม่หมอขอตีพลังงานไพ่แบบพลังงานกลับข้างเลยนะคะนะสลับข้างกลับข้างตีกลับเลยนะคะหากเพื่อนๆชาวปีจอณขณะนี้ปัญหาในเรื่องความรักของคุณบางคู่บางกรณีนะหากคุณมีครอบครัวที่ต้องรับผิดชอบดูแล คุณน่าจะเป็นคนที่ต้องดูแลและมีภาระมีเรื่องของเด็กๆเข้ามาดูแลนะในอุปการะของคุณนะมีภาพของ10ถ้วยแม่หมอต้องบอกว่ามันสามารถขยายได้อีกว่านะหากเพื่อนๆชาวปีจอคุณมีภาระรับผิดชอบในเรื่องของบุตรและเด็กๆนะคุณก็ต้องทำงานแบบนี้ให้เต็มที่ดูแลโดยที่ไม่สามารถทิ้งไปได้และต้องแบกรับภาระปัญหานั้นนะแต่เพียงผู้เดียวก็เป็นไปได้นะคะบางพลังงานที่แม่หมอเห็นนะแต่คุณก็สามารถทำได้เขาเรียกว่าทำงานทำเงินและดูแลบุคลิกของเราได้นะคะนะเพื่อนๆชาวปีจอณขณะนี้หากคุณเป็นคนที่เหมือน งานไม่มั่นคงหรือ การเงินไม่มั่นคงแต่ในอนาคตข้างหน้าคุณมากับดวงนะคะนะฟังคำแม่หมอไว้นะคะเพื่อนๆชาวปีจอดวงของคุณอาจจะทำให้คุณนะมีโชคลาภก้อนใหญ่หรือทำงานที่มันเหมือนเกิด แจ็คพอตหรือดวงเฮงขึ้นมาและทำให้คุณร่ำรวยขึ้นมาเป็นมหาเศรษฐีก็เป็นไปได้นะคะในอนาคตข้างหน้าหรือบางพลังงานคุณอาจจะต้องทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานสีเทาๆแล้วดวงของคุณควบคุมอยู่ไปได้และเกิดเป็นงานที่ทำรายได้ แม่หมอขอ สรุปความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะเพื่อนๆชาวปีจอนะขอให้คุณฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคบางคนที่นิ่งเงียบต่อกันในเรื่องของความรักนะคะนะคุณก็จะเกิดเขาเรียกว่าปาฏิหาริย์เขาจะเข้ามาติดต่อโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะแต่อีกสถานการณ์หนึ่งบางคนก็ยังอาลัยอาวรณ์ในความรักอยู่นะคะนะแม่หมอเห็นคุณอาจจะยังไม่เลือก อยากที่จะอยู่แบบนี้รักอิสระไปก่อนยังไม่เลือกใครทั้งสิ้นนะอยู่กับความทุกข์ความเจ็บปวดไปก่อนแต่ก็สบายใจที่จะอยู่แบบนี้นะคะนะบางคู่บางกรณีอาจจะเจอเพื่อนๆอาจจะเจอสถานการณ์ที่เรียกว่าทำให้เราต้องเลือกมากเลือกเยอะนะคะนะแต่เพื่อนๆชาวปีจอณขณะนี้นะมันยังไม่เลือกใครทั้งสิ้นแหละบางคู่บางกรณีก็แบบขาดการติดต่อแบบนิ่งเฉยนะคะพลังงานที่แม่หมอเห็นสู้ๆนะคะ FC ของแม่หมอชาวปีจอขอให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักนะคะกิจการงานมั่นคงร่ำรวยกันทุกคนค่ะขอบคุณที่กดไลค์กด Subscribe กดติดตามแม่หมอนะคะแม่หมอขอบคุณมากๆนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าปีต่อๆไปนะคะสวัสดีค่ะ